พุ้น <laughs> หน่องามๆ พ้อกันบรรยากาศหลังฝนตกค่ะพี่น้อง ฝนเซาแล้วก็เลยได้พากันออกมาสวนจ้า มาเลาะหาเบิ่งหน่อไม้ไปแกงพี่น้อง หน่อไม้ถืกฝนก็สิยาวเบิดละติ เบิ่งไว้มื้อนั้นหลายหน่ออยู่
กำลังงามเลย
อู้ย บรรยากาศหลังฝนตกใหม่พี่น้อง นี่ป่าปาล์มเพิ่นทั้งพุ่น เลาะสวน เข้าสวนจ้ามื้อนี้ มีบ่บ่าวเตี้ยหน่อไม้
อย่างงามเลย
โอ้ มาดหน่อไม้อย่างงามเลยพี่น้อง
นี่มาเบิ่ง
หน่อไม้งามแล้ว หน่อไม้ถืกฝน
เอ้ย หน่อนี่แต่ยาว
น่ะพี่น้อง
มาเบิ่งหน่อยาว
หน่อไม้แฝด เพิ่นถืกฝนเนาะ เพิ่นก็งามแล้ว
นี่เบิ่งหน่อนี่เด้อ สองหน่อได้อยู่รอกัน
มีแต่หน่องามๆเลย
นั่น
โอ้ย
พุ่น
กอเดียวพอแกงแล้วนี่บ่าว
เขาไปเอาทางในก่อน จั่งมาตัดทางนอก
โอ้ ไปเบิ่งกอทางใน ตัวพุ่น ตัวพุ่นยาวแฮงจ้ะ ไป เราไปเบิ่งกอทางในนำจ้ะ หญ้าในป่าอ้อยกำลังงาม เขียวชอุ่ม ต้นกล้วยก็กำลังสิมีสีเขียวแน่พี่น้อง ว่างหันแล้ง อากาศก็ร้อนแฮง เหลืองเมิด อันนี้กำลังมีสีเขียวแน่ หญ้าก็กำลังเขียวจ้ะ กอไผ่บ่าวเตี้ยเพิ่นก็สิปลูกไว้เป็นแถวเข้าไปจั่งซี้ล่ะจ้ะ แถวยาวเข้าไป กอนี่ก็เห็นมีอยู่สามหน่อ แต่ว่าหังบ่ทันใหญ่จ้ะ บ่ทันได้ยาว ปลูกไว้พอได้กินเนาะจ้ะพี่น้อง พอบ่ได้ซื้อได้หาเพิ่นจ้ะ อีกจักหน่อยนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย กินบ่ทัน สิได้นึ่งใส่ถุงไว้ล่ะ อีกจักหน่อยนี่ ฝนมาคักๆนี่ ออกดีคักเลยเด้อจ้ะ หน่อไม้มื้อนี้ น้อง หน่อสวยๆเด้อจ้ะ เนื้อหลายเด้อจ้ะ หน่อไม้มื้อนี้ เนื้อหลายแกงหวาน คุณหน่อหนึ่ง อู้ อ้อมกอเลยตัวนี้ นี่ ข้างนี้ก็มี นี่จ้ะ หน่อหนึ่ง อุ้ย หน่องามแท้
คุณ
เออ หน่องาม
อันนี้คือขึ้นมากลางตัวมัน
ป้า ตัวนั้นแม่งที่กลางเนี่ย หน่อนี่ก็ยาวเหรอ เอามีสองหุ่นตัวนี้
สอง
เอาทั้งสองเลยบ่
ดึงมาทั้งสอง
เอาแต่หน่อยาวก็ได้หรอว่าป้าเกียรติ หน่อนี่เอาไว้ก่อน ผู้ผมจะเอาตัวอยู่กลางกอพุ่น นี่ตัวนี้ยาว
โอ้ นี่เห็นเจ้าของก็เนาะ
ได้บ่ แกงหวานคักแล้ว ตัวนั้นมันอยู่นอก แม่เอาโลดว่าเตี้ยน่ะ
มันสิหาย
แม่น คนแนมเห็น มันอยู่นอกโพด ตัดโลด เออ หน่ออ้วนดีเนาะ ไปเอาพูน
อันนี้ก็เดี๋ยว
นี่ตัวนี้ยังมันสั่นอยู่ เอาไว้ก่อน นี่สามหน่อนี่มันยังสั่นอยู่ ไปเอากอทั้งนอกพุ่น หลายหน่ออยู่ ต้นยางก็ใหญ่แล้ว บ่ได้กรีดยางเลย ยางก็หลายต้นอยู่ แต่บ่ได้กรีด ปลูกไว้เป็นฮ่ม
สองหน่อได้อยู่ดอก เอาหน่อยาวกันเนาะ
เอาหน่อยาวก่อน พูดน่ะ เออ
ยาว
เออ ยาวกว่าหมู่เลย
เอาบ่สองหน่อ
ฮะ เอาไปเฮาก็ต้องไปต้มไว้ ไปเฮ็ด
ไปต้ม
เฮ็ดไว้ แม่น ถ้าเฮาไว้มื้อสองมื้อมันก็ยาวเด้ มันยาวเร็วเด้
ยาวขึ้นเลย
แม่น เพราะว่ามันถืกฝนแหม ตัวใดมันโผล่โกโดนี่ อาตัดเอาโลดไปหยังว่าเตี้ย มันยาวเลย
เอาโลดแล้ว
เนาะ นี่แหม นี่แหม ทางนี้ก็เอาโลดไปหยังนี่ นี่แหม นอนี่แหม นี่
เอารุ่นแล้ว
ตัดโลด
บ่เอาตัวซ้ำน่ะ
แม่น ตัวใดมันยาว ยาวโพกมาแล้วเอาโลดน่ะ ตัวนั้นเอาไว้ก่อน
ยาวอยู่นี่
ยาว
อยู่ในดิน
แม่น โอ้
โอ้
เอ้ย หน่องามๆ เลย
เขาจะเอาหยังตุ่มมันสิหลายบ่ ติบ หลายแล้วเด้
ต้มเตาอันนั้นเฮาแล้ว พอก่อนก็ได้ ตัวนี้ปกไว้ก่อน เอาไว้มันเคลียร์ๆ ปกไว้แน่
นี่
ปกไว้แน่
เดี๋ยวนี้
แม่น มีแต่หน่อไม้หมดเลย เบิ่ง <laughs> ต้มไว้แน่ มันอยู่นอกโพด
ทำนี่ก่อนแดนตุ่มเบิด
<laughs> เอาแค่อันกอสองกอก็พอแล้วพี่น้อง ปลูกหน่อไม้ อุ้ย งามคัก หน่อไม้ถืกฝนใหม่ งามคัก ทั้งใหญ่ทั้งยาวเลย หน่อไม้เจ้าของปลูกเองในสวนจ้า พาย่างชมสวน ก็ทางในนี่บ่ทันได้เป็นหน่อดอก เป็นแต่อยู่ทางนอกกอใหญ่ๆ หมู่นี้ปลูกใหม่ บ่ทันได้เป็นหน่อ ทางนี้ก็สิเป็นกล้วย กล้วยก็สิสดชื่นแน่ล่ะเนาะ ถืกฝน กำลังสิเริ่มมีสีเขียวแน่ล่ะ หันเหลืองแฮงเป็นตาเล็ดโตน ถืกแดด ถืกอากาศร้อน ตายแซวเลย ทันได้เป็นหน่อจักกอเลยตัวนี้แค่นี้
ต้นซุ่มคัก มันบ่มีแนวปกเหง้า
แม่น มันบ่คือหมู่อัน
เหง้ามันโล่งโพด
เหง้ามันแปนโพดเนาะ โอ้ย ยังแล่นอยู่เทิงต้นปาล์มกระแตบ่ กระแตน้อยบ่ นั่นๆๆ แล่นไปนั่น ลงไปแล้ว ต้นยางบ่าวเตี้ยมาปลูกไว้ ต้นนี้ยังอยู่นี่กำลังใหญ่ แต่ต้นนี้ตาย ถืกแล้งว่างหันล่ะพี่น้องตายเลย